นั่งรถสองแถวขึ้นภูเขาไปทำบุญทำสังฆทานแต่บนโลกมีผมอยู่คนเดียวนะครับ inbox เข้ามาตรงนี้ค่ะ แต่ว่าราคานี้ครับในรอบต่อไปจะไม่มีสามเก้าเก้าแล้วนะครับถ้าใครรู้สึกว่าทำแล้วดีขึ้นนะครับ ราคาเท่าไหร่คะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับแต่วันนี้ผมขอเป็นสะพานบุญให้นะครับสามเก้าเก้าจะได้แผ่นยันสามแผ่นนะครับสามเก้าเก้าจะได้แผ่นยันสามแผ่นนะครับ สามเก้าเก้าค่ะนะครับจะได้แผ่นยันสามแผ่นนะครับแต่ราคานี้ต้องบอกนะครับว่าผมเคยบอกแล้วว่าบางคนก็กำลังทุกข์ใจนะครับอยากให้ลองทำพิธีแบบนี้ดูเผื่อมันดีขึ้นนะแม่เนาะเผื่อมันดีขึ้นแต่สำหรับผมพี่ป๊อกก็ยังบอกว่าตั้งแต่ที่อาจารย์ต้นแนะนำมาพี่ทำตลอดแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นผมก็เชื่อว่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ ผมเห็นหลายๆคนครับไปสักยันต์ลายมือชีวิตก็ตกต่ำบางคนไปลงหน้าหน้าทองก็ตกต่ำก็ไม่ดีขึ้นแต่ผมอยากให้ทุกคนเมื่อเราขอขมากรรมแล้วผูกดวงแล้วอยากให้ทุกคนสวดมนต์นะครับสวดมนต์เหมือนกับผมนั่งสมาธิวันละห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีอานิสงส์ของการสวดมนต์ทุกๆวันนี้ดีนะครับดีมากๆเลยนะครับใครทำได้ถือว่าการทำบุญเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปถือศีลนุ่งขาวห่มขาวอยู่บ้านก็ได้บุญถ้าเราตั้งใจถูกไหมครับ วันนี้ เวลาคุณไปทำบุญที่วัดเวลาคุณไปทำบุญที่วัด เวลาคุณไปทำบุญที่วัดเนี่ยนะครับเวลาคุณไปทำบุญอยู่ที่วัดเนี่ยอ่ะเวลาคุณไปทำบุญอยู่ที่วัดเนี่ยผมถามหน่อยเวลาคุณไปถือศีลเก้าวันเจ็ดวันแล้วคุณออกมาแล้วคุณได้นำสิ่งนั้นมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันบ้างไหมแต่เวลาต่อให้ผมให้บางคนก็ไม่ชอบนะครับผมเลยบอกว่าอ่ะอย่างนี้ถ้าตัวที่ผมฝัน ศูนย์เก้าเจ็ด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาเปิดทางให้ตัวที่ผมฝันนะครับศูนย์เก้าเจ็ดถ้าท่านจะมา เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์เอาแค่นี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมนะครับผมก็แค่เล่าให้ฟังนะครับบางคนเข้ามาก็ไม่ได้แชร์ให้ผมหรอกผมไม่ได้เคยบังคับว่าเฮ้ยคุณจะต้องแชร์แต่คนไหนแชร์ให้ผมแล้วเปิดสาธารณะขอให้บุญนี้ได้แบ่งปันเพื่อนๆนะครับที่ติดตามคุณเป็นเพื่อนคุณใน Facebook ก็ดีเป็นเพื่อนที่ติดตามเราก็ดีขอให้ดวงเปิดนะครับแล้วก็ฟังไว้นะครับว่าถ้ามีโชคกับผม ผมไม่เคยเรียกร้องอะไรนะครับแต่ว่าถ้าใครที่บูชากับผมแล้วครั้งเดียวฟังไว้ครับครั้งเดียวบูชาหรือว่าสั่งนะครับอะไรก็แล้วแต่ครั้งเดียวเข้าห้องฟรีตลอดชีพเลยครับ ใช่ใช่รัสเซียจ้านะครับหวังว่าคงได้โอกาสเจอกันนะครับหวังว่าคงมีโอกาสได้เจอกันอาจารย์เสื้อสวยจ้าพี่บัวสวัสดีจ้าพี่บัวอย่าลืมนะครับศูนย์เก้าเจ็ดนะตัดเล่นด้วยนะแต่ว่าศูนย์เจ็ดมันเป็นตัวที่แล้วศูนย์เจ็ดมันจะมาอีกเหรอ นะศูนย์เจ็ดมัน ศูนย์เจ็ดมันเป็นงวดที่แล้วมันออกเจ็ดศูนย์ใช่ไหม คุณชัดชัยสวัสดีครับ ผมก็มาเล่าอย่างนี้แหละ อ่า โอเคไหม ใช่ใช่โอเคนะครับอ่าวันอาทิตย์จ้ะ ใครเกิดวันอาทิตย์บ้าง อ่ะเดี๋ยวผมเซ็นให้ก่อน ดูย้อนหลังได้นะครับดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเคนะ วันอาทิตย์ อ่ะขอไล่ก่อนเลย วันอาทิตย์ได้ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้าเป็นดาวประจำวันของท่านนะแฟนหนูเกิดวันที่ค่ะแต่บ้านที่ เก้าห้านะครับวันอาทิตย์นะมันตรงกับเลขผมเลย ครับโอเคนะ มันตรงกับเลขผม เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะครับเก้าห้า อันนี้ถ้าใครชอบก็ลอง ก็ลองตามดูนะ กดไลค์กดแชร์ก่อนจ้าใครเพิ่งติดตามครั้งแรกนะ อันนี้เป็นสายคนนะครับเป็นอันนี้เป็นตัวที่ผมฝัน นะครับเป็นตัวที่ผมฝัน โอเคได้รับกระเป๋าแล้วค่ะนะครับโอเคนะ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเพราะตอนนี้ก็คือไลฟ์สดอยู่สองเพจอยู่แฟนเกิด ศูนย์ เก้า ห้า โอเคนะครับ บางคนก็ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวไปติดตามที่เพจอาจารย์นะนะครับเอ่อเครื่องนี้แบตจะมันจะหมดแล้วนะนะครับคุณนัทธิดา นะครับคุณสุพิษนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อน โอเคนะครับไปเข้ามาแล้วเราซองเพจเลยอ่ะมีคนถามมาเมื่อกี้ใครแคปทันอันนี้ขออนุญาตนะครับผมให้ผมให้ด้วยใจขอขอให้มันมาแค่นั้นแหละนะครับตัวที่ผมฝันก็คือศูนย์ เก้า เจ็ดเมื่อกี้มีคนบอกว่าศูนย์ เก้า ห้าเป็นของวันอาทิตย์นะครับนี่ให้ดูเลย วันจันทร์ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์วันอังคารหนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้านะครับวันพุธกลางวันพุธกลางคืนวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับตามนี้เลยใครแคปทันก็ทันนะครับ Inbox เข้ามานะครับโอเคค่ะนะครับ อ่ะต่อไปครับมีคนถามมานะครับขออนุญาตพูดเรื่องเสื้อก่อนนะครับมีคนอยากได้เสื้อนะครับเดี๋ยวพระเครื่องเอาไว้ก่อนนะเสื้อที่ผมใส่ตัวนี้ครับเป็นเสื้อปู่อนันตนาคราชนะครับเป็นเสื้อยันนะข้างหลังเป็นแบบนี้ ใครอยากได้ครับวันนี้นะครับผมจับโปรให้เลยนะครับผมให้ดูก่อนเลย หนึ่งสอง นะครับบอกไซส์มานะครับ มีคนอยากได้ อันนี้เป็นนะครับไมยราบครับนะครับเป็นอาจารย์ของท้าวเวสนะครับอันนี้ครับใครอยากได้เสื้อตัวนี้นะครับเสื้อดีมากๆเลย เป็นเสื้อนะครับปู่เวสครับแล้วก็เป็นเสื้อแบบนี้ วันนี้ครับตัวนี้ผ่านพิธีปลุกเสกทุกตัวใครยังไม่มีใครอยากได้วันนี้ผมจะบอกก่อนว่าใครอยากได้เสื้อปู่เวสยันปู่เวสครับวันนี้ครับสองเก้าเก้าส่งฟรีนะแต่ถ้าใครสั่งสี่ตัวผมแถมให้ฟรีอีกหนึ่งตัวเป็นห้าตัวเลย มีจำนวนจำกัดครับนะ อันนี้เป็นยันนะครับปู่เวสท้าวเวสสวยไหมครับสวยไหมสวยมากครับใส่ไซส์ไหนบอกมาเลยครับ